มื้อนี้อากาศบ่บ่หนาวเด้ค่ะพี่น้อง หมอกก็บ่มีแหมค่ะ สิบ่กลับมาร้อนล่ะบ่แม่น้อยว่า เอาน้ำเข้านาอีกค่ะ ฝั่งนี่ ฝั่งนี่ที่เลาเอาเข้ายากยากค่ะ ก็เลยต้องได้ใช้สายต่อมาค่ะ ฝั่งนี่เต็มเป็นที่เรียบร้อยค่ะน้ำ รอข้าวยืดใส่เด้บัดนี้ มันสิได้สามหลายอยู่บ่พี่น้องเอ้ย มันคือห่างแท้ข้าวลูกชาย อื้อ ฝั่งนี่ไคแหน่เดะ เนี่ยฝั่งนี่พอไคอยู่ อั่นตื่นมาก็ซุมื้อหมอกว่าซั้น พอมื้อนี้บ่มีหมอกจ้อย คันร้อนนี่โอ๊ยบ่ไหว เบิ่งแม่น้อยนั่น เพราะว่ามันมีเตาอยู่เนาะ แม่น้อยก็เลย อั่น หักกิ่งไม้อยู่นี่ล่ะ หักกิ่งไม้อยู่เถียงนานี่ อยู่ไอ้คันแทนานี่ล่ะค่ะ ไปต้มกาแฟ เดี๋ยวย่างขึ้นไปกินกาแฟนำกันค่ะ ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ค่ะพี่น้อง อั่นเตาที่แม่น้อยเว้าให้ฟังอะ ว่าหลานเอามา หลานเอามาเผาปลา มาตึกแหแล้วมากินปลาเผา แม่น้อยว่าฮ้วย ยามมื้อเช้าก็ลงมาเบิ่งคันแทนายามมื้อเช้าซุมื้อซุมื้อเนาะ มื้อนี้ก็เลยเอากา กามาต้ม กามาต้มกาแฟค่ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งลุกแวบๆอยู่ กระท่อมน้อยปลายนา ยามมื้อเช้ามันบ่มีแดดมันก็พอนั่งเดะพี่น้อง ถึงว่า ถึงว่าเรามีแบบสายสายมา มันก็เย็นเดะหม้องนี้มันใกล้น้ำมัน มันไกลทางรถนะค่ะ แล้วบัดนี้หญ้าคานี่ เวลาเรามุงแล้วเรามานั่งอยู่ใต้ชายคาเนี่ย ใต้ ใต้หลังคานี่มันสิหอมค่ะ มันสิแตกต่างจากสังกะสีนะคะ แต่ว่าความคงทนมันก็อาจจะ ถึงเวลามันก็ต้องเปลี่ยนน่ะค่ะ มันก็สิผุก็สิพังไปตาม ตามเวลาเนาะค่ะ แต่ว่าเว้า เว้าพื้นว่าแม่น้อยน่ะมัก มันเย็นดีค่ะ เดี๋ยวจั่งมากินกาแฟนำกันค่ะ